ออกมานี่เลย ออกมา ไม่ต้องเลย ออกมา มาเร็ว พอแล้ว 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 แบะ ก็มีด <laughs> Komm, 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 komm. Komm da. Komm. <laughs> Komm. <laughs> ไม่ได้มาหยอกนะเนี่ย ไม่ได้มาหยอกนะเนี่ย ออกมา พอแล้วลูก พอ ไป พอแล้ว พอแล้วนะ ออกมา มาแล้ว มา มา คนเก่ง มา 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 มานี่มา ฮัลโหล ฮัลโหล เอาขามานี่ ขามานี่ เอาหูมา เอาดึงหูดีไหม ดึงหูดีไหมเนี่ย ดึงหูดีไหมเนี่ย ออสติน โอ้ย ลีลาแท้ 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 มานี่ ออกมา <laughs> ไม่ได้มาเล่นกับแมวนะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นกับแมวนะเนี่ย ดึงคอเลยดีไหม ดึงคอเลยดึงหูดิ ดึงหูดีไหม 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 ปะ พอแล้ว กินข้าวปะ กินข้าวเร็ว กินข้าวแรง กินข้าวแรง กินข้าวแรงแล้วก็นอนต่อ <laughs> นอนทั้งวันเลยฝนตก อืม พอแล้ว ขี้เกียจเล่นกับแมวแล้ว ออกมา